เบิ่งนะครับผม
โต๊ะสิบ
อันนี้อันนี้จะเน้นเด็ดเนื้อน่องเป็นยังไงแม่ผ่านไหม
ผ่าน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 
สิบเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่เลยครับ
จ้ะเปื่อยๆเลย
ละลายในปาก
เปื่อยๆเลยละลายในปากนี่แล้วพี่น้องผมมักนี่ครับมาเส้นไหนนะครับพี่โจเส้นเนี่ย
เส้นปากเกร็ดเลยครับ
ปากเกร็ดนะครับจะเห็นรูป หนุ่ยนาโนไอ้รูปพี่ป๋องนะครับโอ้ โอ้ยคือมีแต่ว่า
เรามาเปิดร้านเลยครับเปิดสิบเอ็ดโมงไง
มันเพิ่งเปิดเพิ่งเปิด อ๋อ
เราเพิ่งเปิดพอดีเลยมา เปิดพอดี
ที่จอดรถก็สบายนะพี่โจเนาะ
แต่แล้วหรูหรา
ครับ มีห้องน้ำอีกเนาะ
ใช่ครับมีทุกอย่าง
ครับอ๋อทางผ่านเลยข้าวขาหมู แต่ป๋อง กับกับสอเทียนโพบอกครับพี่โจ
ใช่ครับมิสเตอร์ป๋องสอเทียนโพกับผู้กำกับอ๊อดสุทธิชัยสอเทียนโพสุทธิชัยเทียนโพ
อื ม ครับผม พี่ป๋องครับผมมาถึงแล้ว เห็นแต่ป้ายครับไม่เห็นพี่ป๋องครับผมผมจะไปวันซิบเป็นซิบ มาถึงแล้วครับผมร้านมิสเตอร์ป๋องครับผมข้าวมันไก่ขาหมูก็มีครับ ถึงแล้วครับ เบิ่งนะครับผม
โต๊ะสิบห้าค่ะโต๊ะสิบห้า
อันนี้อันนี้จะเน้นเด็ดเนื้อน่องใช่ไหมครับ
เนื้อน่องอย่างเดียวเลยค่ะที่ร้านไม่มีเครื่องในค่ะ
อื ม
เป็นไก่เลี้ยงแบบฟาร์มปิดออร์แกนิกนะคะ
ครับ อื ม
ไม่ได้เดินตลาดค่ะ
ครับขออนุญาตดูข้าวมันไก่และข้าวขาหมูหน่อยนะครับ โอ้เปื่อยๆเลยครับ
จ้ะเปื่อยๆเลย
ละลายในปาก
เปื่อยๆเลยละลายในปากนี่แล้วพี่น้องผมมักไปแล้ว
ข้าวเหนียวเนื้อล้วน
อื้อหือ
ละลายจริงๆ
นิ่มจริงครับผมผมนึกถึงลูกชายผมเลยฟันไม่มีเนี่ย
เอา
ครับแบบว่ามันจะมากันกินเรียนเลย
มากินขาหมูบ่
ครับขาหมูเขามันไก่จริง
จ้ะ
สะอาดแซ่บความทำรวดเร็วความ อันนี้เปิดได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
วันนี้วันที่สี่ค่ะ
อ๋อวันที่สี่
วันนี้วันที่สี่แม่ค้ามือใหม่
โทษนะครับไก่วันหนึ่งนี่หมดกี่ตัวครับแรกๆเราเนี่ยครับถึง
เอ่อไก่
สามสิบสี่สิบตัวไหมครับ
ประมาณสามสิบน่อง้ได้ค่ะ
โอ นะหมูก็ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ
คนไหนว่างๆก็แวะมานะครับผมข้างถนนนี้เลยติดถนนเลยนะครับข้างหน้าก็จะเป็นเซเว่น
โอ้ยไปนั่งไปนั่งไปนั่งฟิวฟิว
ครับผม มานะพิมพ์เข้ามาว่าร้านข้าวมันไก่มิสเตอร์ป๋อง
โต๊ะนี้มา
ก็จะเด้งขึ้นเลยนะครับนี่ข้าวมันไก่ขาหมู เอามากันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มากินดูแซ่บ
ละลายในปากเป็นอย่างนี้นี่เอง
บนนะยายหนู
โอ้ย
ร้านข้าวมันไก่พี่ป๋องครับ
นี่แกก็แกะยากนะรอมันจะแกะเปลือกนี่แกะ
เป็นยังไงแม่ผ่านไหม
ผ่าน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 
สิบเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่ เอาดีๆ
ร้อยร้อยไม่เอาเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมให้ร้อยสองเลย
โอ้ ให้ร้อยสองโอ้ย
อือหื อ
พี่โจเป็นไงครับผมพี่โจ
อร่อยจริงๆครับ
ครับ
อร่อยจริงไม่ได้ว่านะ
สมสมคำเล่าลือ
อืมอันนี้ผมเหลือน้ำ
คือเนื้อ
อืม
จิ้ม
ไม่เนื้อมันจะนิ่ม
มาแล้วนี่ครับ
ข้าวมันไก่ก็มี
ขอโค้กกับน้ำแข็งอีกแก้วครับ
อันนี้น้ำจิ้มผมมัน
นี่นี่นี่น้ำจิ้ม
ครับโอ้น้ำซุป
นี่ไงเขาเอามาแล้วจิ้มมา
นี่ ครับผมขอบคุณครับพี่โจ
อืม
กินมันได้ไหมนะห้อง
นี่น้ำซุป
โอ้กระเสียบแจ๋
โอ้ยอืม
ลองมาขนาดเป็นแนวเลย สบาย
ได้ได้อยู่
ลุยลุยลุย
อืมอืมน้ำจิ้มซอสนี่
มามาโจ
หล่อกิน หล่อกินนี่ข้าวมันไก่นี่โอ้ย นิ่มนิ่มนิ่มแถมน้ำซุปด้วยน้ำซุปนี่แถมนะ โอ้บรรยากาศน่าทานมากครับ
อืม แซ่บอยู่ได้หรอแม่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ผ่านอยู่ผ่านอยู่
ภรรยาไอ้ป๋องก็ทำเองก็ทำอร่อย พี่พี่ไปกินมาหลายรอบแล้วภรรยาพี่ป๋อง
อืม ผ่านไปนิ่มแซ่บนิ่มดีนะแม่เนาะ
นิ่มนิ่ม
อืม แต่ว่าคนบ่มีเขียวก็กินได้เลย
ใช่ใช่
สวัสดีครับ มากินข้าว กับพี่โจกับวันฉลอง
อืม
มาร้านพี่ป๋องนะมิสเตอร์ป๋องจ้า
อืมครับ
ข้าวกินอร่อยมากเลยจ้ะ
แก้วแก้ว หมดจานไปแล้ว
อ๋อหมดไปแล้ว
เนี่ยพี่ป๋องมาแล้วเลย
นี่เลย โอ้โหดีครับพี่ป๋องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีกับกิจการด้วยนะครับผมก็ขอให้
ครับผมตื่นสายหน่อย
ร่ำรวยร่ำรวยมีสาขาสองแถวพระรามสามเร็วๆนะครับพวกผมจะได้ไม่ต้องมีมา
อ่ามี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 พระรามสามมีอยู่
นี่
เออ
วันฉลองบจองแล้ว
วัน วันนี้ไม่มี
ขายแฟรนไชส์ไหมครับ
ครับไม่ขายครับให้ฟรีครับ
เอาละผมเอาละ
แซ่บแซ่บอร่อยนะครับ
ฟังไว้นะตัวเองพี่ป๋องให้
แม่ไม่เบิ้ลนะแม่เบิดเด้อพี่น้อง ของกันได้ หน้าตายังหล่อเฟี้ยวคือเราเลยเรา เห็นพี่ป๋องเป็นแบบนี้แต่บอกคำเดียวว่าเจ้าชู้นะครับ
ไม่จะชู้ มีบทเรียนมีมีบทเรียนจากน้องๆน้องๆโดนหลอกเยอะ อ่าโดนผู้หญิงหลอกเยอะก็เลยไม่กล้าเจ้าชู้ เราไม่ป๋าเหมือนน้องๆบางคน
บ่ บ่เสีย
อ่าไอ้พวกหันหลังแทงพวกอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้พวกไซส์นภานอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้มันเจ้าชู้เจ้าชู้แล้วก็กระล่อนมาตั้งแต่เด็กอืมสุดท้ายมันก็โดน โดนบทเรียน
ครับ
โดนไปโดนไปสิบล้าน
เอาละสัน
อืม
เต็มร้านเลยขั้น ด้านหน้าก็จะมีที่จอดรถสบายๆนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วย
ถ่ายถ่ายรูปให้หน่อย
ครับ